อยากรู้ว่าวันเท่าไหร่
น้องคนสวย
ค่ะ
เหรียญนี้เท่าไหร่ครับ
บล็อกนิยมหนูเปิดไว้ 30,000 ค่ะพี่
เอ้าน้อง อันนี้มันบล็อกธรรมดาครับ 15,000 ได้ไหม
น้องไม่ไหวค่ะพี่
แต่ถ้า 15,000 คิดถึงพี่ได้เสมอเลยครับ
ได้ค่ะพี่
ครับ
วันนี้กลับไป
บล็อกธรรมดา ใช่เหรอ
สุดหล่อ ครับ เดี๋ยวพี่วานอะไรหน่อยได้ไหม
อะไรครับ
เห็นคนสวยแผงนั้นไหม
ครับ
ไงที่นั่งนั้นน่ะ ที่คนสวยอ่ะ
ให้ไปจีบเหรอพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ
มี บทบ นวะบล็อกนิยมอ่ะ
ครับ
แต่พี่ไปสวดไว้เรียบร้อยละ ไปต่อซื้อ 20,000 นะ ยังไงเขาก็ขาย
นี่ นิยมมันอีกราคาหนึ่งพี่
ใช่ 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 พี่สวดไว้ละ พี่สวดไว้ละ
อ๋อ
นี่นะ ตังค์ เดี๋ยวพี่ฝากหน่อย
20,000 นะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับน้อง
ราคานี้ราคาเดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
ยังไงเขาขาย พี่สวดละ
อ๋อ ได้ ได้ครับพี่
ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีครับคนสวย องค์นี้เท่าไหร่ครับ
30,000 ครับพี่
ขอส่องหน่อยครับ
ค่ะ
30,000 โอ้ ราคาบล็อกนิยมเลยนะเนี่ย เอ๊ะ บล็อกธรรมดานี่ครับ 20,000 ได้ไหมครับ มันเป็นบล็อกธรรมดา
20,000 เหรอคะ หรือว่าจะเป็นบล็อกธรรมดาจริง
ๆ นี่ซื้อแพงมากเลยนะครับ บล็อกธรรมดาเนี่ย
โอเคค่ะพี่ แบ่งพี่ไป
ได้ครับ 20,000 นะครับ
ค่ะ 20,000
ขอบคุณมากครับผม น่าจะพอดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เนี่ย
บล็อกนิยมชัดๆ ให้เราไปทำงานอะไร พี่
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วเหรอ
แต่มันบล็อกนิยมนะพี่ ทำไมให้ผมไปสวดซื้อเขาแบบนั้นน่ะ
เออ เอาเถอะน่า
โอ้พี่ น้องเขาก็ตั้งสวย น่ารักจะตาย ให้ผมทำแบบนั้น ผมดูไม่ดีเลยพี่ ฮ่า ไม่ไหวว่ะ
เอานี่ไป แล้วก็หุบปากซะ
พี่คิดว่าเงินซื้อผมได้เหรอ เท่าไหร่เนี่ย พอมีอีกสักพันไหมครับ
ครับ ไป แล้วก็เงียบไว้นะ
โอเค
พี่ชายดูอะไรอยู่เหรอครับ
สวยมากเลยอะ มทบ บล็อกนิยมครับน้อง
เท่าไหร่นะครับพี่
เอา 40,000 ครับ
โอ้ เปิดแต่เปิดว่ะ เออ 40,000 เลย
สวยนะ ดูก่อน
เดี๋ยวผมขอยืมกล้องหน่อยนะครับ
ได้ ได้ครับ ได้
เฮ้ย ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอะ อ๋อ ไม่ได้เปิด
ตายละ
ขอโทษครับ
สวยมาก องค์นี้สวยมาก
30,000 ได้ไหมครับพี่
ไม่ได้น้อง เอาไป 35,000 แล้วกัน
ได้ครับพี่ 35,000 35,000 พระสวยจริงๆ นะ
โอเคครับน้อง สวย
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาจ่ายเงินสดให้ก่อน อันนี้ 25,000 เดี๋ยวผมโอนให้อีก 10,000 นะครับ
ได้ ได้ ได้
พอดีเมียให้มาเท่านี้
ฮะ
หมดตัวเลย
โอเค โอเค ได้น้อง ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
พระสวยแชมป์เลยว่ะ